เมื่อลูกใช้บัตรเครดิตเกินวงเงินจะทำยังไงดีคะ ลูกชายหยกค่ะ ใช้บัตรเครดิตเกินวงเงินมาหลายเดือนติดกันละหยกเรียกลูกมาคุยถามว่าค่าขนมที่แม่ให้ไม่พอใช้หรือเปล่า แต่จากยอดบัตรเครดิตหยกเห็นเป็นการจ่ายค่าอาหารเยอะมากเลยนะคะ ลูกตอบมาว่า แม่บอกว่าให้ทานอาหารดีๆไม่ให้อด เลยทานเยอะไปหน่อยครับ โอเค งานไม่ใช่เงินไม่พอใช้ แต่ใช้เงินเยอะเกินที่มีไปหยกเลยบอกลูกว่าแม่ขอลดวงเงินบัตรเหลือเท่าค่าขนมแล้วกันนะ ลูกอึ้งไปนิดนึงนะคะ แล้วตอบว่าครับแม่หยกบอกลูกว่าเราต้องฝึกการใช้เงินกันใหม่ ถ้าลูกเรียนจบไปทำงานลูกจะมีเงินเดือนเท่าเดิม ต้องฝึกใช้เงินให้พอดีกับรายได้ หรือหารายได้เพิ่มถ้าลูกไม่พอใช้ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของการใช้บัตรที่เกินวงเงิน ถ้ายังใช้แบบนี้อาจจะมีปัญหาได้ พอทำงานลูกก็จะได้วงเงินบัตรเครดิต 3-4 เท่าของเงินเดือน ถ้าใช้เพลินเกินไปอาจจะกลายเป็นหนี้ เพราะคือการใช้เงินในอนาคต ลองฝึกตรงนี้ดูนะคะ ผ่านไป 2 เดือน ลูกหยกก็ยังใช้บัตรเต็มวงเงินอยู่แล้วโทรขอเงินสด บอกว่าเงินไม่พอใช้หยกเรียกลูกมาคุยอีกทีนึงค่ะหยกบอกว่าแม่จะขอคืนบัตรนะครับ แม่จะจ่ายเงินสดอย่างเดียวลองบริหารเงินสดให้ได้ก่อน คิดว่าถ้าไม่มีแม่จะขอใคร ถ้าขอแม่ไม่ได้ก็ต้องหาเพิ่ม ถ้าหาเพิ่มไม่ได้ก็จะต้องใช้ให้น้อยลง ตอนนี้ลูกกำลังกลับไปใช้เงินตามความเป็นจริงอยู่ หยกเป็นกำลังใจให้ลูกและจัดการให้ลูกผ่านบททดสอบนี้ให้ได้ เพราะวินัยของการใช้จ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หลายครั้งที่เราอาจจะเผลอเลอใช้เงินในอนาคตมากเกินไป จนลืมนึกถึงรายได้ที่แท้จริงของตัวเอง จนทำให้ชีวิตตกหลุม แล้วแก้ไขได้ยากนะคะ ดีแล้วที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นตอนนี้ ถ้าลูกเรียนจบไปใช้ชีวิตแล้วเจอปัญหานี้อาจจะไม่ได้มาปรึกษาหยก การแก้ปัญหาเรื่องเงินก็ต้องฝึกวินัยการใช้จ่าย หยกก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่หยกสอนลูกจะถูกหรือผิด แต่หยกเคยเจอประสบการณ์แบบนี้กับตัวเองเหมือนกัน และรู้ว่าเวลาที่ต้องแก้ไขมันยากมาก เพื่อนบางคนอนาคตทางการเงินดับไปเลย ถ้าเจอติดแบล็คลิสต์เครดิต เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากลูกต้องฝึกให้ได้ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำหยกคอมเมนต์ได้เลยนะคะ